สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปในรายการ
สวัสดีครับ คนมีองค์
มีองค์
นะก็มีคนชอบถามกันเข้ามา ถ้าโดนของแล้วจะทำยังไง ผมก็มานั่งคิดๆนะ บางคนเนี่ยบอกว่าโดนผัวโดนของตัวเองโดนของโดนข้างบ้านเล่นงาน โดนอะไรสารพัดเล่นงาน
ที่อาจารย์โอ้เคยเจอคือ สามี ผู้หญิงมาถาม ว่า แฟนเขาโดนของไหมเขาบอกเขามีความรู้สึกว่า แฟนเขาว่ามีเมียน้อยแล้วเหมือนเมียน้อยทำของใส่หัวเขา อะไรอย่างเงี้ย
เอาละนะทำการบูชาองค์เทพก่อนแล้วเราเดี๋ยวมานั่งคุยกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอม พระพรหมาปฏิภาหายาทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายา
ปริภาหายะทุติยัมปิภพมาปริภาหายะตาติยัมปิภพ
ปิพระพรหมาปฏิภาหายาอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายาปฐวีคงคาม
หายะ ติสุกโตอรหัง
พระพรหมมหาเทวาคมามิหังพรหมาจิตตังปิยังมามานาชาริตินามาพาทานามาอาอุเมกามโอ
ชาลีตินามาพาทานามาอาอุเมกาโมอุ
ปิโย
ปิโยเทวมนุสสานังปิโยพรหมานมุตตมัง
เทวมนุสสานังปิโยพรหมานมุตตมัง
ปิโยนาคาสุปันนานังปินินทรยัง
ปิโยนาคาสุปันนานังปีนินทาริยังนามามิหัง
มามิหัง
โอม นะโมสักกะเทวาวันทานังสุขิตามหาราโภ ตติยัมปีนะโมสักกะเทวาวันทานังสุขิตามหาราโภ ตาติยัมปีนะโมสักกะเทวาวันทานังสุขิตามหาราโภ อ่ะ <coughs> คือ การที่ถามมันก็ดีแต่ถามแล้วไม่รีบแก้ปัญหามันจะซึมถ้ามันซึมลงกระดูกอ่ะมันก็แย่เพราะซึมลงกระดูกเนี่ยมันแก้ยากกว่าที่จะทั่วไปนะเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าของเนี่ยถ้ารับมาไม่เกินอาทิตย์อย่างเงี้ยเราก็ยังมีช่องที่จะเอาออกได้เร็วแต่ถ้าเกิดว่าการที่เราเนี่ยไม่รีบนะไม่รีบรักษาไม่รีบแก้อะไรเงี้ยมันก็เหมือนระเหยอ่ะแล้วลงไปเสร็จแล้วเอาออกยากนะถามว่าเอาออกยากยังไงเอาออกยากในที่นี้นั่นก็คือแบบเอาออกแบบ มันบอกยากนะแต่ว่าถ้าคนแบบว่ามีตะบะแข็งอ่ะจะสามารถเอาออกได้ง่ายการเอาของออกเนี่ยคือต้องเป็นคนที่สวดมนต์มากคนที่ภาวนามากหรือคนที่สามารถถอนของออกได้โดยมีครูบาอาจารย์คอยตามช่วย ใน
บางทีเป็นพระเลยก็มีนะ
ใช่อ่ะ
พระที่แบบว่าเก่งๆอะค่ะถอนคุณไสยให้คนได้อะแบบมีชื่อเสียงอะ
อืม อืม อ่าอ่าอ่า
ตามต่างจังหวัดตามอะไรอย่างเงี้ยเคยมีนะ
อ่าอ่าอ่า
อาจารย์โอเคยดูดวงคนที่บอกว่าเขาเนี่ยสงสัยว่าแฟนเขาโดนทำของอะ
อืม
แล้วเขาก็ถามยืนยันว่า แฟนเขาโดนของจริงหรือเปล่าเขาก็เล่ามา ผู้หญิงคนนั้นเป็นนักศึกษาหน้าตานี่ขี้ริ้วขี้เหร่นะไม่สวยเลย
อืมอืม
คือธรรมชาติของผู้หญิงอ่ะก็จะต้องมองคู่แข่งของตัวเองว่าสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่า ไพ่ที่เขาหยิบได้ใบเดียวคือสองถ้วยซึ่งสองถ้วยนี้เป็นความรักที่เขามีรักมีใจให้กันจริงๆรักกันจริงๆ
อืมอืม
อาจารย์โอ้เลยตอบไปว่าคือเราก็ต้องเลยตอบไปว่า คือเขาบอกว่าเขาใช้การแก้คุณใส่ทุกอย่างนะไม่ได้ผลเลยสักอย่างเดียว
เออ
ไม่ได้ผลเลย แล้วสองถ้วยเนี่ยอาจารย์โอ้เลยบอกเขาตรงๆว่าแฟนคุณไม่ได้โดนของหรอกเขารักผู้หญิงคนนั้นจริงๆ
เออ
ก็ต้องบอกเขาไปอย่างนั้นก็ในเมื่อแก้ก็ไม่หายใช่ไหมล่ะ
อืม อืม
แก้ยังไงก็ไม่ได้คือก็แสดงว่าไม่ได้โดนของ อันนี้คืออันนี้พูดนะหมอดูนะอ่ะตามนี้ค่ะ
อืม อ่าอ่า ก็มีหลายคน ถามผมว่าโดนของแล้วควรทำยังไงควรแก้ยังไง
ค่ะ
ผมก็แปลกใจตรงไหนรู้ไหม คุณถามแล้วอ่ะคุณต้องรีบแก้ คุณต้องไปหาอาจารย์คอยช่วยไม่ใช่คุณถามแล้วแล้วคุณไม่ไปแก้ ไม่
ถามแล้วรู้แล้วว่าเขาโดนของจริงๆอ่ะใช่ไหม
อืม
แล้วยังไงต้องแก้
ก็ไม่ยอมไปแก้ไงบางคนมันก็ไม่ไปแก้
คือบางทีเขาถามไปทั่วถามในไลฟ์สดเนี่ยถามฟรีเนี่ยแหละ
เออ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 
ถามไปทั่วผู้หญิงคนนั้น เขาก็ไปถาม หมอดูคนนี้ คนนี้เขาไปถามอะไรเงี้ยคือเขาถามวนนะถามเวียนอะแล้วสรุปมาอะไรอะ คนนู้นบอกว่าถูกของคนนี้บอกไม่ถูกของ
อืม
แล้ว แม้แต่จะเสียเงินมาดูดวงกับ หมอดูอ่ะก็ยังไม่ลงทุนเลยแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาลงทุนถอนของให้แฟน อาจารย์เขาเข้าใจโอไหม
เข้าใจก็ยอมก็งั้นก็เสียแฟนไปเถอะนะเออง่ายสุดเลย
นั่นแหละ
คือปัญหาก็คือว่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง
อืม
ผู้หญิงอะเล่นเหมือนกับเล่นเสน่ห์ยาแฝดเนี่ย
อืมอืม
ก็เอาน้ำมันพรายเนี่ยจิ้มตัวเองเพื่อให้เกิดเสน่ห์
เอาเขาต้องไปดีดคนอื่นไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช
ดี่ดคนอื่น
เขาเล่นแบบเหมือนกับเป็นวิชาเนี่ยน้ำมันพรายเนี่ยแหละที่แบบฮะ
เอามาทาตัวเองให้มีเสน่ห์อย่างเงี้ยเหรอ
เออมันเป็นอีกความเชื่อหนึ่ง ปรากฏว่า พอทำไปมากๆเข้าเนี่ยไอ้น้ำมันพรายเหล่านั้นมันก็ย้อนเข้าตัวพอย้อนเข้าตัวเสร็จเนี่ยกลายเป็นว่าคือคนเนี่ยจะบอกอย่างหนึ่งคนเนี่ย ไปเอาของเข้าตัวกับคนที่จะเอาของออกจากตัวเนี่ยมีข้อแตกต่างกัน ของเข้าตัวนี่คืออะไรรู้ไหมคือเล่นเอง เอามาเป็นสีผึ้งทาปากมั่งเอามาสีผึ้งทาปากเอามาแตะลิ้นมั่งเอามาแตะหน้าผากมั่งพอเล่นไปเล่นมาเสร็จปรากฏว่าจิตตัวเองอ่ะยังแข็งไม่พอนะก็โดนดวงวิญญาณเนี่ยที่เป็นเจ้าของน้ำมันเนี่ย เข้าไปสิงสถิตอยู่ในตัวเลยทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกเบลอรู้สึกมันเหมือนแบบไม่เข้าใจโลกนะ
อืม อืม ไม่เขาไม่เป็นคนไม่เป็นตัวของตัวเอง
ใช่ตอนหลังที่จะเจอเคสก็คือว่าไอการโดนของเนี่ย มันมีการโดนของโดยสองอย่างคือเขาทำใส่กับอีกอย่างหนึ่งคือทำเองแล้วโดนเองนะ
แล้วอีกอย่างคือ
อืม
ไม่ได้โดนแต่คิดมากไปเองวิตกจริตไปเอง
อืม ใช่ ใช่อย่างตะปู 9,999 ดอกอาจารย์โอเล่าแซ่
เล่าไปเถอะ
ตะปู 9,999 ดอกเนี่ยผมก็ยังนั่งคิดในใจนะ เพราะว่าเขาโดนตะปู 9,999 ดอกผมก็มานั่งคิดในใจถ้าโดนขนาดนั้นนะผมตายดีกว่า <laughs> คงไม่อยู่นะไม่รู้จะอยู่ทำไมนะมันคงจะแทงแบบโอ้ทะลุทั้งตัวพุน
9,000 นี่คือกี่กิโลก็ไม่รู้นะเนี่ย
เป็น 10 กิโลนะ
แล้วรถ ตัวเขาท้องเขาใหญ่พอปะล่ะ
ท้องมานะ ท้องมา
จะเก็บตะปูไว้ในร่างกายต้อง9,999
นะ ผม นะผมมานั่งคิดๆนะไอการโดนของเนี่ยส่วนมากเนี่ย ยุคหลังๆเนี่ยไอการโดนของคือไปเอามาเล่นแล้วเข้าตัวเองที่ผมเจอนะ
คือเดี๋ยวนี้เขาเล่นง่ายไงแบบว่า ตาม ที่โน่นที่นี่เขาหาง่ายอ่ะแบบ search ก็เจอละอะไรเงี้ย
ตามสำนักต่างๆ
ส่งออนไลน์ด้วยนะอะไรเงี้ย
มันไม่ใช่ออนไลน์คือบางทีเขาไปที่สำนักแล้ว
อ๋ออ๋ออย่างนั้น
เจ้าสำนักเนี่ยเขาเจิมแล้วเขาลงให้นะมีความกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นเทอเดนโมพุทธายะอะไรเงี้ยก็ลงนะพอลงเสร็จแล้วเนี่ยมันมี
เป็นตำหนักหรือยังไงหรือเป็นวัดหรือพระ
ก็เป็นตำหนักเขาเป็นพระเขาคงไม่เสี่ยงทำกันเพราะว่ามันมีอะไรอ่ะมันมี
อืม
โลกติเตียนโลกาวัชชะนะมันไม่มีใครเขาทำกัน
เคยจ้างให้พระ ไปทำพิธีกรรมให้ด้วยนะโอ้ แล้วเขาอาบน้ำมนต์ให้ อืม
คือผมจะเล่าให้ฟัง
แต่เป็นพระก็ไม่เป็นไรช่วยอาบน้ำมนต์เนี่ย
น้ำมนต์ไม่เป็นไรเพราะว่า
อืม
พระท่านมีหน้าที่ ขจัดทุกข์
เราไปทำบ้างไหม
ไม่อะนะ
อืม
คือ อยู่ตรงนี้
เพราะว่าไม่ได้อาบน้ำมนต์มาตั้ง
9,999 วัน
เป็น20-30 ปีแล้วอะ
นะ คือจะเล่าให้ฟังนะกันเอาตรงๆนะว่า ไออาการโดนของอะถ้ารู้ตัวว่าโดนอะควรรีบแก้
อืม
เพราะถ้าไม่แก้มันทำให้เกิดอาการเพี้ยนไม่เพี้ยนก็เป็นบ้าไปเลยก็มีเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นอะอาการโดนของในที่เนี้ยส่วนมากแล้วอะถ้าโดนแรกๆมันจะมีอาการหงุดหงิดรู้สึกว่าใครพูดก็ไม่ถูกหูแล้วหันกลับไปพับ อะไรพูดอะไรพูดทำไม เพี้ยเนี่ยอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยมันคือมันอารมณ์มันจะเสียง่าย
ด่าคนได้
เขาเล่าให้ผมฟังคนที่โดนของหลายๆคนนะเขาเล่าให้ผมฟังคืออะไรให้สังเกตตัวเองคืออะไรรู้ไหม
อืม อืม
อารมณ์มันเสียง่าย นะแล้วมันรู้สึกว่า
ดูเพี้ยนๆไงไม่รู้นะแปลกๆจริงๆนะแบบแปลกๆนะบางคนน่ะ
อาจารย์โอ อืม
ทำท่าทางแปลกๆมาที่สำนักอาจารย์อ่ะ
เออ
เอออาจารย์บอกให้เขาไปจุดธูปอ่ะ
อืม
เขาก็ทำท่าตั้งท่ายังไงก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้เขาอ่ะ
อืม เห็นไหม
แล้วเอ๊ะอาจารย์ก็ยืนดูอยู่แล้วก็ เออแล้วอาจารย์เขาเห็นไหม
ไม่
เห็นไหมวันนั้นอะ
ได้สังเกตว่า
วันนั้นไม่ได้เห็นเขาแบบจุดธูปเหรอตอนนั้นอะ
แม่อาจารย์กำลังสวดเชิญเทพอยู่
อืม
ก็เลยไม่ได้ใส่ใจ
อะไร
ก็นั่งอยู่ข้างในเนี่ยอาจารย์โอมีอาจารย์โอเนี่ยไปนั่งไปยืนมองเขาอย่างเงี้ย เขาก็แบบเตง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 จุดไฟแล้วแบบ
เขาไม่รู้เขาไม่รู้เขาอยู่เขาโอ้อยู่ข้างหลังเขา
ไหม จุดไฟแล้วอมเทียนเตรง จุดไฟอาจารย์โอนั่งมองนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
อาจารย์โอว่าไง
เราไม่ใช้เทียนนะยังไม่ใช้เทียน
นั่นเขาใช้เทียน
เขาใช้ไฟแช็กอะแล้วเขาก็เหมือนกับว่าเป่าไฟแช็กหรือเล่นไฟแช็กอะไรก็ไม่รู้อะ
ไปใช้
คือคนจะบอกว่าไม่ถือสาคนที่โดนของจริงๆอะจะเพี้ยนแบบ
อาการมันจะเพี้ยน
มันจะแบบไม่เป็นตัวของตัวเองมันจะเหมือนกับว่า
อืม
จะทำอันเนี้ยมันก็แบบ
อืม ไม่มั่นใจเต็มร้อยแต่ทีเดียว
แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่อยากคุยอะไรมากนะเพราะว่าคือเขาด่าไปทั่วเลยเหมือนกันเขาก็คงจะกลัวว่าด่าเราแล้วเราจะไม่ทำให้อะไรเงี้ยเออ
อารมณ์มันเบลอๆไงเขาบอกว่าก่อนเขามาเนี่ยบางทีเนี่ย
ใช่ก่อนเขามาเขาบอกว่าเนี่ย เมื่อคืนเนี้ยหนูอ่ะแค่เกือบจะฆ่าตัวตายแล้ว
ใช่
อืม
ผีมันจะเอาไปอยู่ด้วย
ใช่ผีมันจะไม่ให้มาไง อืม
ร้องเลยเพราะเวลามี
ร้องโหยหวนมาก
หัวอาจารย์โอได้ยินเลยอ่ะ
มีคลิปด้วยใครนะอยากรู้นะ
อืม
ไปใน YouTube นะคะอจุดท็อปไม่ตีนะท็อปไม่ตีนะ
อืม
อจุดท็อปวักไล่ผี
อืม
นั่นแหละเข้าไปเลยค่ะ
นะโดยมีท่านอาจารย์โอนะ
ขึ้นมา
ท่านอาจารย์โอผู้เป็น
อาจารย์โอเป็นคนอัดคลิปเอง แล้วก็อัปโหลดคลิปเอง
ใช่อาจารย์โอผู้เป็นประธานเนี่ยท่านเป็นผู้รู้เพราะท่านเห็นโลกมาเยอะนะเวลาแบบอาจารย์ท็อปทำอะไรเนี่ยอาจารย์โอเนี่ยท่านจะคอยไล่มนต์นะ
ไม่ใช่
สะกดไว้นะ
ไม่ใช่สะกดได้ยังไงแล้วเราก็แค่ ถ่ายคลิปแค่นั้นแหละ อาจารย์ท็อปก็บอกเล่นบอกว่าโอ้เป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นที่โอ้ไม่ได้เป็นแล้ว
นะ
มันก็จะเสียหายนะถ้าเกิดว่าใครเขารู้ว่าโอ้ไม่ได้เป็นจริงๆอ่ะ
นะอาจารย์โอก็ไล่มนต์ไงสักเค
ก็สัตว์เคอันนั้นโอ้ก็
เนี่ยอาจารย์ โอสักเคเสร็จแล้วสักเค นะอาจารย์โอนะผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่ง พูดอะผมพูดกึ่งเล่นกึ่งจริงแต่โดยจริงเอาจริงๆเลยอยู่หน้างานเนี่ย คนที่โดนผีเข้าเนี่ยหรือโดนของเนี่ยไม่ค่อยกล้าสบตาคนเอาพูดตรงๆเลยนะอย่างแรกเลยนะ สองพอผมมีอาการไปจับเนี่ยจับลำตัวอะไรก็ตามเนี่ยจะรู้สึกร้อนนะ ร้อนเนี่ยไม่ใช่อะไร กลัว นี่ มันจะวิ่งได้นะมันจะรู้สึกเหมือนของมันวิ่งรอบตัววิ่งรอบลิงตั้งแต่หลังขึ้นหัวขึ้นคอแล้วก็อ้วกออกมา อันนี้คือถ้าเราบำเพ็ญสวดมนต์เรียกออกมาเนี่ย ออกมาเนี่ยจะออกมาจริงนะที่เคยเจอมาอาจารย์โอเห็นมาหลายครั้งแล้วที่ออกมาใช่ไหมโดยการอ้วกเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมใช่ไหม และอาจารย์โอเนี่ยกับผมเนี่ยจะ
ก็อ้วกก็หาถุงมาอีกนะคะหาอะไร
ใช่
มาลอง
เพราะว่า
มันก็มันจะแปลกๆอะค่ะบางคนก็เป็นสายสิญจน์ออกมา
มันผะอืดผะอมไง
บางคนก็เป็นกลุ่มได้สีขาว
มันผะอืดผะอมไง
เราก็เห็นเอ๊ะมันใช่เปล่าวะเราก็ดูนะ
มันจะผะอืดผะอม อืมอืม
แปลกนะของออกมาจากตัวคนที่ดูของอะมันแปลกๆทั้งนั้นเลยนะ
อืม อืม อืมอืมอืม คือหลายครั้ง
โอเห็นกับตาว่า เขาออกจากปากมาเป็นยังไงอ่ะ นั่นแหละ แต่พอถามคนที่เขาอ้วกอ่ะเขาบอกเขาไม่รู้
เขาคันคอผมรู้ว่าอาการมันจะคันคอ
อืม
มันจะเป็นของมันเองผมรู้นะไม่ใช่ไม่รู้เพราะว่าอาการมันจะออกคันคอก่อนมันเหมือนเราสูดอะไรเข้าไปเนี่ยแหละแล้วมันจะคันคอแล้วอ้วกออกมานะมันเป็นบ่อยแหละครับนะคือแต่มันจะรู้สึกคันคันก่อนอย่างแรกแล้วอย่างสองมันเหมือนมีอะไรเนี่ยวิ่งจากหลังหรือวิ่งจากลำตัวเนี่ยออกมาที่คอที่ผมเจอประจำบ่อยๆนะ
อืม ที่เป็นสิ่งไม่ดีที่อยู่ในร่างกายเขา ไล่ออกไปนะคะ
ใช่ ถามว่าถ้าโดนของอ่ะคุณอย่ามัวแต่มานั่งถามใครเลยเพราะคุณถามคุณก็ช่วยเขาไม่ได้ต้องรีบแก้
รีบแก้ รีบแก้
นะถามว่าแก้คืออะไรต้องไปหาเกจิถ้าหาเกจิไม่ได้คุณต้องหาอาจารย์ต่างๆที่มีวิชาจริงนะ
แล้วก็อย่าไปงกนะคะ
อย่าไปงกอย่าไปงก
อย่าไปแบบว่าต่อโน่นต่อนี่นะไอ้นี่พวกนี้มันชีวิตคนนะคะอย่าต่อนะ
นะซึ่งมันไม่มีประโยชน์นะเอาแหละนะ
ขอละ บางทีก็บอกว่าคือมันมีหลายคนไงที่แบบว่า ไม่ใช่คนแก้ของเนี่ยนะไม่ใช่เรื่องโดนของมาเรื่องแบบ เรื่องทั่วไปที่แบบเขามีปัญหากับแฟนเขาหรืออะไรก็ตามน่ะที่แบบมาเป็นคู่เลยอยากจะแบบว่าให้แก้ให้หน่อยเราก็ช่วยละ แต่ว่าพอ จ่ายเงินน่ะเวลาจ่ายเงินน่ะอาจารย์ทอม
อิดออดเนี่ย
ไม่เขาบอกว่าเขาโดน ไปขึ้นไปหลายสำนักมากแล้วไปโดนหลอกก็มีไปขึ้นแบบหลายสำนัก มาหมดแล้วอะไรเสียมาเยอะมากเป็นแสน
แนะนำนะ
แล้วพอมาหาอาจารย์เนี่ย อาจารย์ต้องรับผิดชอบในเรื่องของการที่คุณไปโดนหลอกเหรอคะ
มันไม่เกี่ยวกับผมนะอ่ะผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันนี่คือเหรียญทำน้ำมนต์รักษาทุกโรคโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุงยันเนี่ยเรียกว่ายันภาษาลีบุตรตัดกรรมนะเหรียญเนี่ย
อืม เออ
ทุกวันเนี่ยหมดจากวัดไปแล้วเอาบอกตรงๆเลย
แต่มีที่เรา
แต่เราพอมีจำหน่ายอยู่เราก็เลยมาแนะนำว่าเหรียญเนี่ยหรือพระกริ่งมาพระกริ่งหรือเหรียญทำน้ำมนต์หรือเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญบาทน้ำมนต์เหรียญบาทน้ำมนต์ก็มีของหลวงปู่หมุนอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยแต่ของหลวงพ่อฤาษีลิง
อันนี้ไม่ใช่พระกริ่งนะคะอันนี้เป็นพระหรือทำน้ำมนต์
เขาเรียกว่าเหรียญทำน้ำมนต์นะครับเป็นเหรียญของพระสารีบุตรตัดกรรมเหรียญนี้คือเป็นเหรียญที่เอาไว้
หมาย ถึงพระสารีบุตรเนี่ยเป็นผู้
เป็นผู้เอายันเนี้ยมาให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วออกแบบยันนี้มาตั้งแต่แรกยันนี้จะมีเทพพรหมเทวดามหาโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ใช้บารมีนะครับนะคือการสร้างบารมีมาเนี่ยแผ่ออกเพื่อเป็นการไล่สิ่งอัปมงคลไม่ดีทั้งหลายเพราะฉะนั้นเหรียญเนี่ยเรียกว่าเหรียญทำน้ำมนต์นะคือเหล่ามหาโพธิสัตว์เทวดาเทพพรหมจะนั่งอยู่แล้วใช้ลำแสงขององค์เองเนี่ย
อืม
ถ้ากล่าวอาราธนาบารมีพุทธเจ้าทุกองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกองค์อีกทั้งเทพพรหมเทวดาทั้งหลายนะพระอรหันต์นะรวมกันก็จะสร้างขึ้นมาเหรียญนี้คือเหรียญทำน้ำมนต์ถ้าไม่ดีจริงผมคงไม่ห้อยมานะเหรียญนี้กันโควิดได้ กันเอสได้กันมะเร็งได้นะครับเหรียญนี้เคยกันมะเร็งได้นะอาจารย์โอก็ใช้อาจารย์โอก็ใช้ห้อยไว้ติดตัวนะเพราะฉะนั้นจึงแนะนำไว้ก่อนเอาละนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ท่านอาจารย์โอติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอได้ที่
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15นะแล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 ครับเอาละครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ